จากกรณีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนใกล้โรงเรียนจารุจินดา ซอยเชิดวุฒากาศ 7 ถนนเชิดวุฒากาศ แขวงดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร โดยเหตุเกิดเมื่อช่วงกลางคืนวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายรวมหลายหลังคาเรือน ต่อมาเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ได้รับแจ้งจากนายคณาวุฒิ สิติธีรพันธ์ ผู้อำนวยการกองบริหารที่ราชพัสดุกรุงเทพมหานคร ว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณที่ราชพัสดุ แปลงหมายเลขทะเบียนที่ กท 1225 แขวงดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่เศษ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าว และเป็นผู้เช่าที่ราชพัสดุกับกรมธนารักษ์ประมาณ 40 ราย นายยุทธนาจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองบริหารที่ราชพัสดุกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลที่ราชพัสดุในพื้นที่ดังกล่าว ตั้งโต๊ะรับคำร้องเพื่อสำรวจความเสียหายของผู้เช่าที่ได้รับผลกระทบ ก่อนนำไปกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการและให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ในวันเดียวกัน นายยุทธนาได้มอบหมายให้นายคณาวุฒิร่วมต้อนรับพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ที่เดินทางมาเยี่ยมประชาชนที่ประสบภัย พร้อมมอบสิ่งของพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวให้กับประชาชนด้วย ขณะเดียวกัน นายยุทธนายังได้ฝากแสดงความห่วงใยไปยังประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมแสดงเจตนารมณ์ที่จะให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้เช่าที่ราชพัสดุอย่างเต็มที่ โดยสั่งการให้นางสุขสิริ บุญยเศรษฐ์รองอธิบดีด้านที่ราชพัสดุ ร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการที่ราชพัสดุดังกล่าวอย่างเร่งด่วนต่อไป